พระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นหลักของพระพุทธศาสนา ผู้เข้าถึงพระรัตนตรัย จึงได้ชื่อว่า เป็นผู้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาท่านได้เข้าถึงพระรัตนตรัย และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายธรรมอรหัต ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หมดสิ้นกิเลสอาสวะ มีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆ จึงเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ผลบุญอันเลิศย่อมบังเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น และบุญนั้นยังตามส่งผล ข้ามภพข้ามชาติ ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมการทำสมาธิภาวนาด้วยการเจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จึงมีอานิสงส์ใหญ่ ควรที่พวกเราทั้งหลาย จะต้องฝึกให้เป็นอุปนิสัย และบุญใหญ่ก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา มีวาระพระบาลีที่กล่าวไว้ ในมงคลสูตรว่า ปุตตทารสสังคโห เอตัมมังคารมุตตมัง การสงเคราะห์บุตรและภรรยาเป็นอุดมมงคล การใช้ชีวิตในการครองเรือน เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ถ้าคู่สามีภรรยาไม่เข้าใจกัน ไม่รู้วิธีผูกรัก ให้ยั่งยืนด้วยการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน โดยสังคหวัตถุสี่ ไม่ช้าก็ต้องแยกจากกันไปคนละทิศละทาง บางคู่ทนอยู่ด้วยกันมาสิบปีบ้าง ยี่สิบปีบ้าง แต่ในที่สุดก็หย่าร้างกันไป ดังนั้น เมื่อสองคนตัดสินใจ ที่จะมาครองเรือนร่วมกันแล้ว จำเป็นจะต้องมีธรรมะของผู้ครองเรือน จะมัวเอาใจตัวเองเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ที่หลวงพ่อกล่าวเช่นนี้ก็เพราะ ไม่อยากให้เกิดการแตกแยกในครอบครัว อยากให้เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ที่ทุกคนมีธรรมะอยู่ในใจ เป็นครอบครัวตัวอย่างของโลก ครอบครัวของนักสร้างบารมีที่ดำเนินชีวิตเป็น จะได้เป็นต้นบุญ ต้นแบบที่ดีให้แก่ชาวโลก ซึ่งพื้นฐานของครอบครัวที่จะทำให้ สามีภรรยาครองชีวิตกันยืนยาว และมีความสุขนั้น คู่สามีภรรยา ต้องมีทิฏฐิเสมอกัน มีศรัทธาเสมอกัน ถ้าเป็นพุทธศาสนิกชน ก็มีสัมมาทิฏฐิ มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีความเห็นเหมือนเหมือนกัน เพราะถ้าความเห็นไม่ตรงกันแล้ว อาจนำไปสู่ความขัดแย้งกัน และสุดท้ายก็ต้องแยกทางกัน นอกจากนั้น ทั้งคู่ต้องมีศีลเสมอกัน อย่างน้อยก็มีศีลห้า ไม่ประพฤติผิดศีลผิดธรรม ต่างคนต่างก็หมั่นฝึกฝน อบรมตนเอง มีความประพฤติหรือกริยามารยาทที่ดีงาม ถ้าคนหนึ่งรักษาศีล แต่อีกฝ่ายไม่ได้รักษาศีลเลย ชีวิตคู่ก็ไม่เป็นสุข จะทะเลาะกันบ่อยๆ ครอบครัวก็ไม่อบอุ่น ไม่ช้าก็ต้องแยกทางกัน สมศีลาคือ มีศีลเสมอกันนี้ จึงเป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ นอกจากนี้จะต้องมีจาคะเสมอกัน มีนิสัยชอบเสียสละ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ใจเป็นบุญเป็นกุศล รักในการให้ทาน และการสุดท้ายคือมีปัญญาเสมอกัน ทั้งคู่ต้องมีเหตุมีผล ยอมรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน ไม่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นผู้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ถนอมน้ำใจกันจึงจะอยู่กันได้ ในเรื่องของการสงเคราะห์กัน ระหว่างภรรยาสามีนี้นะ มหาอุบาสิกาวิสาขา เป็นยอดของศรีสะใภ้ และทำหน้าที่เป็นศรีภรรยาได้อย่างดีที่สุด เพราะท่านสามารถ สงเคราะห์ทั้งสามี และพ่อของสามี ให้ได้ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางสวรรค์นิพพาน เปลี่ยนทุกคนในตระกูลของสามี ซึ่งเคยเป็นมิจฉาทิฏฐิ ให้กลายมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้ ทำให้ทุกคน ได้มีโอกาสสั่งสมบุญกุศลในพระพุทธศาสนา ท่านได้ทำหน้าที่ของคนดีศรีสะใภ้ ประพฤติตามพุทธโอวาทที่เคยตรัสไว้ว่า ภรรยาย่อมอนุเคราะห์สามีโดยสถานห้าคือ จัดการงานดี สงเคราะห์คนข้างฝ่ายสามีดี ไม่ประพฤตินอกใจสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาให้ ขยันไม่เกียจคร้านในกิจการงานทั้งปวง ความประพฤติของท่านหาทิฏฐิไม่ได้เลย เพราะท่าน เป็นผู้ที่รักในการฝึกฝน อบรมตนเอง สมกับเป็นยอดพุทธอุปถากฝ่ายหญิง ก่อนที่มหาอุบาสิกาวิสาขา จะออกจากเรือนไปอยู่กับตระกูลของสามีธนัญชัยเศรษฐีผู้เป็นพ่อ ได้ให้โอวาทสิบข้อแก่ลูกสาว ซึ่งเป็นปริศนาธรรม นำไปใช้ในชีวิตคู่ให้ยั่งยืนนาน โอวาทสิบก็มีตั้งแต่ ไฟในอย่านำออก หมายความว่า ไม่นำเรื่องราว ปัญหาในครอบครัว ความร้อนใจต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านไปเปิดเผยแก่คนภายนอก เพราะจะทำให้เขาดูถูกเหยียดหยาม เมื่อมีปัญหา ครอบครัวเกิดขึ้นก็ให้หาทางแก้ไขเป็นการภายใน ไฟนอกจะนำเข้า คือไม่นำเรื่องราวปัญหาต่างๆภายนอก ที่ร้อนใจเข้ามาในครอบครัว ให้แก่ผู้ให้ หมายถึง ผู้ใดที่เมื่อถึงคราวที่เรา มีความจำเป็น ต้องขอความช่วยเหลือเขา เขาก็ยินดีช่วยเหลือเราอย่างเต็มใจ เมื่อถึงคราวที่เขาเดือดร้อน เราก็ต้องช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ เช่นกัน ไม่ให้แก่ผู้ไม่ให้ หมายถึง ผู้ใดที่เราให้ความช่วยเหลือ ให้หยิบยืมสิ่งของแล้ว ไม่ส่งคืนตามกำหนดเวลา เมื่อเรามีเรื่องขอความช่วยเหลือ แม้ไม่เกินความสามารถของเขา และเป็นเรื่องถูกศีลธรรม เขาก็ไม่ยอมช่วยเหลือเรา เป็นคนเห็นแก่ตัว คนอย่างนี้ ภายหลัง ถ้ามาขอความช่วยเหลือเราอีกก็อย่าช่วย ต้องมีอุเบกขาบ้าง ให้ไม่ให้ ก็ให้ หมายถึง ถ้าญาติพี่น้องเราที่ตกระกำลำบากอยู่ มาขอความช่วยเหลือ แม้บางครั้งไม่ส่งของที่หยิบยืมตามเวลา ภายหลังเขามาขอความช่วยเหลืออีก ก็ให้ช่วย เพราะถึงอย่างไรก็เป็นญาติพี่น้องกัน กินให้เป็นสุข หมายถึง ให้จัดการเรื่อง อาหารการกินในครอบครัวให้ดี ปรนนิบัติ พ่อแม่ของสามี ในเรื่องอาหารอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ไม่กินก่อนพ่อแม่ของสามี อย่างนี้ชื่อว่ากินให้เป็นสุข นั่งให้เป็นสุข หมายถึง รู้จักที่สูงที่ต่ำ เวลานั่งก็ไม่นั่งสูงกว่าพ่อแม่ของสามี จะได้นั่งอย่างมีความสุข ไม่ต้องกังวลจะถูกตำหนิ ไม่เป็นคนแข็งกระด้าง มักใหญ่ไฟสูง แต่ให้ไฟดี คือต้องมีสัมมาคารวะ ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ในตระกูล อย่างนี้ท่านเรียกว่านั่งเป็นสุข ผู้ใหญ่เห็นกิริยามารยาทที่งดงามก็เอ็นดู นอนให้เป็นสุขหมายความว่า ดูแลเรื่องที่หลับที่นอนให้ดี และยึดหลักตื่นก่อนนอนทีหลัง ไม่เป็นคนเกียจคร้าน เอาแต่เที่ยวสนุกสนานเฮฮา เหมือนหนุ่มสาวทั่วไป ที่ยังไม่แต่งงาน ก่อนนอนก็จัดการธุระในบ้าน ให้เรียบร้อยเสียก่อน จะได้นอนอย่างมีความสุข บูชาไฟ หมายถึง เวลาที่พ่อแม่ของสามี หรือตัวสามีเองกำลังโกรธ เปรียบเสมือนไฟในกำลังลุก ถ้าดุด่าอะไรเราก็ให้นิ่งเสีย อย่าไปต่อล้อต่อเถียงด้วย เพราะในช่วงเวลานั้นถ้าเราไปเถียงเข้า เรื่องราวก็จะยิ่งลุกลามใหญ่โต ไม่มีประโยชน์อะไร เมื่อใดท่านหายโกรธแล้วจึงค่อยชี้แจงเหตุผลให้ฟัง ในภายหลังจะดีกว่า ประการสุดท้ายคือ บูชาเทวดา หมายถึงให้เคารพสามี หรือพ่อแม่ของสามีเหมือนเทวดา อย่าประพฤตินอกใจ หรือประพฤตินอกลู่นอกทาง เพราะเมื่อทำผิดอะไรเอาไว้ สักวันหนึ่งท่านก็จะต้องรู้ หากท่านรู้แล้ว ก็จะถูกตำหนิ หรือขับไล่ออกจากบ้าน เวลาที่พ่อแม่ของสามี หรือสามีทำความดี ก็ให้มีมุทิตาจิต พยายามส่งเสริมสนับสนุน พูดให้กำลังใจ ให้ทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็เป็นโอวาทสิบ ที่ สามีภรรยา ควรนำไปใช้นะจ๊ะ เพราะจะทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ชีวิตครองเรือนก็จะได้ไม่ล่มกลางคัน เพราะปัจจุบันนี้ โลกของเรา มีอัตราการหย่าร้างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีปัญหาถึงเด็ก ปัญหาสังคมก็ตามมา เพราะสามีภรรยา พ่อแม่ขาดธรรมะประจำใจ ไม่รู้จักการครองเรือนที่ถูกวิธี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้ยึดเหนี่ยวใจกันเอาไว้ ด้วยคุณธรรมคือ สังคหวัตถุสี่ คือต้องรู้จักการแบ่งปัน สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน มีปิยวาจา พูดกันด้วยวาจาที่ไพเราะ แม้จะตักเตือนกันก็ต้องระมัดระวังให้ดี อัตจริยา ประพฤติตนเป็นประโยชน์ต่อกัน และสมานัตตา วางตัวให้เหมาะสม ทำ ทั้งสี่อย่าง ในข้างต้นในสม่ำเสมอ หากสามีภรรยาสงเคราะห์กันด้วย สังคหวัตถุธรรมอย่างนี้ ต่อไปก็จะครองเรือนกันอย่างเป็นสุข เป็นคู่บุญคู่บารมีกันไปได้ตลอด ถ้าทุกครอบครัวในโลกนี้ ประพฤติธรรมข้อนี้ โลกก็จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้น ให้เราหันมาพิจารณาตัวเองว่า เรามีสังคหวัตถุธรรม อยู่ในใจกันมากน้อยเพียงไร และเราก็ได้ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ภาวนากันอย่างสม่ำเสมอไหม ถ้ายังบกพร่องอยู่ ก็เพิ่มเติมให้เต็มกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์